คลิปมื้อนี้ก็บ่โดนปานใดดอก <laughs> พออันนี้อยู่ เพราะว่า ฝนสิตก ก็เลยถ่ายแบบฟ้าวๆแหน่จักนิดหนึ่ง แต่ก็บ่ฟ้าวแรงปานใด ประมาณ บ่หลายนาทีปานใดดอกจ้ะ ย่างเลาะเบิ่งสวนยางคือเก่าล่ะ มานำแม่ เพราะว่า อั่น น้องก็สิมานำอีกผู้หนึ่ง มา อั่น เก็บช่วยกันเนาะ ย้านบ่ได้ คนอื่นเขาก็เก็บไปหลายหม้องแล้วล่ะ แต่ไร่ข้างข้างยังบ่ทันได้มา สงสัย อั่น คิดว่าก็คือสิบ่ตกเร็วปานใดดอก เขาก็คือสิคิดว่าจั่งซี้ล่ะ ก็คือสินอนจนว่าอิ่มพู้นล่ะจั่งสิมา คิดว่า เว้าถึงไร่ข้างข้าง ย่างเลาะเล่นก่อน <laughs> มื้อนี้ อั่น รถที่นั่งมาก็สิแปลกแปลกแหน่เด้อ คันใหญ่แหน่นิดหนึ่ง <laughs> คันนั้นเอาไว้ท่า ไปเอาหญ้าโดยเฉพาะ ยางก็ออกดีคือเก่าอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่า อั่น บาง อั่น หม้องก็ ข้อนอยู่ก้นพู้น ไหล อั่น เบิดแล้วล่ะ <laughs> พู้น ออกดีแรง ฟ้าก็เริ่มแจ้งออกล่ะ <laughs> คิดว่าก็คือสิ บ่มีฝนดอกมื้อนี้ เพราะว่าตอนมาครึ้ม ฟ้าเปลี่ยนใจแล้วบ่จักคือ บ่อยากให้ฟ้าวแรง ย้านผิดพลาดเนาะ พยายามย่างเก็บน้ำยาง ลมก็มาเรียบร้อยล่ะ บรรยากาศดีขึ้นกว่าเก่า ก็คือสิโล่งแล้วล่ะคิดว่าฝนบ่มีดอก สงสัยสิมาแบบให้ตื่นซื่อซื่อ ให้ตกใจเล่นเล่นซื่อซื่อบ่จักคือ อั่น เว้านำแม่อยู่ อั่น ตอนอยู่เทิงรถนั่น คิดว่า อั่น ก็คือ คิดว่าครึ้มซื่อซื่อนี่ล่ะ ทิพย์ว่า ก็เป็นตาแม่นอีหลี เพราะว่า ตอนนี้ก็สิเริ่มสิมีแสงแดดแล้วแหม แม่เพิ่นเบิ่งข่าวมานะ เพิ่นว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อฝนสิมาเพิ่นว่า ส่วนทิพย์ก็มาย่างตากลมเล่นอยู่แถวนี้ล่ะ <laughs> เพื่อความม่วนเนาะ ฝนบ่ตกดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมื้อนี้บ่ตก เพราะว่าขอไว้แล้วเดะว่าบ่ให้เพิ่นตก ให้เพิ่นพักผ่อนแหน่ เมื่อคืนก่อนก็ตกล่ะ สิตกอิหยังหลายเทื่อแท้ <laughs> พักแหน่เถาะจักมื้อสองมื้อ ก็คือสิบ่เป็นหยังดอก <laughs> พู้น ตัวนี้ก็เกือบเต็ม เหลืออีกหน่อยหนึ่งก็เต็มพอดี โอ๊ย มือก็สั่นสั่น <laughs> คันสั่นหม้องใดก็ขอโทษนำเด้อจ้ะ เพราะว่า อั่น เป็นคนมือสั่นนะ คันบ่สั่นก็คือสิแปลก มันกลายเป็นเอกลักษณ์แล้วล่ะ ทิพย์นี่ต้องสั่นอย่างเดียว <laughs> สั่นเพื่อ เพื่อหยังก็บ่รู้ ตัวนี้ก็หลายอยู่ มีแต่โผออกหลายหลาย ตัวนี้ก็เกือบครึ่ง บ่มีแดดก็ดีอีกจั่งหนึ่งอยู่ มันจั่งบ่ร้อน ย่างไปทางใดก็ได้ ไร่ก็มีแต่หม้อง บางเทื่อ อั่น บางหม้องก็ บางหม้อง หม้องก็แปลนนะ จักสิเทื่อจักสิหม้องเนาะ จักสิจั่งใด <laughs> เริ่มสิเว้าขัดขัดข้องข้องแล้วล่ะ เห็ดแดง <laughs> เกิดทุกหม้องที่เป็นป่ายาง พู้น แม่ฟ้าวแรง <laughs> อย่าฟ้าวแรงเด้อแม่ บ่ บ่ตกดอก อยู่นี่ก็หลายหลาย พู้น ย่างเร็วคัก ถึงบ่ฟ้าวก็ยังเร็วคือเก่า พู้นหน้าที่ยาย <laughs> ยายถัง ยายได้เร็วแรง ย่างเร็วเร็ว ย่างนำก้นแม่ก่อนบัดนี้ เห็นแต่หลังไวไว ลงมาหม้องเก่าแล้วจ้ะ <laughs> บ่มีหม้องไปแล้ว ไกลสายตาแม่ก็บ่ดี ย่างไปไกลไกลแหม มื้อนี้คิดว่าก็คือสิบ่ข้องเครือดอกคิดว่า สิข้องแต่ง่ายางเท่านั้นล่ะ <laughs> คุหนึ่งเกือบเต็ม ได้ประมาณ สองแถวอยู่บ่จัก คือแม่ แม่เพิ่นเก็บโดนแล้วล่ะ พอออกจากรถแล้วเพิ่นก็เก็บเลย แต่ละโปนี่ก็หลายหลาย ปลอดภัยจากฝนแล้วล่ะ ฝนบ่ตกล่ะ ดีแต่ยัง อั่น เว้นระยะให้อยู่ มีเวลาให้เก็บน้ำยางอยู่ ดีใดยังบ่ทันได้ปล่อยฝนลงมา เหลืออีกบักหลายแถวหนึ่ง พู้น ยังบ่ทันได้เก็บปานใด ย่างเลาะก่อนบัดนี้ <laughs> มายามใดก็ถูกแต่ใยแมงมุม หม้องใดก็มีแต่ใยแมงมุมเต็มอยู่ <laughs> ก็แปลกอยู่ดอก ป่ายางปานนี้ก็ยังมีใยแมงมุมให้ อั่น ผ่าอยู่แหม <laughs> ไร่ยางบ่ค่อยโล่งปานใด แม่นยามที่มาไร่ยางยามใดก็หลายแต่มีหน้า มีแต่หน้าที่เดียวเท่านั้นล่ะจ้ะ หน้าที่ก็คือย่างนำก้นแม่ ย่างได้ตลอด ย่างบ่เคยเมื่อย ย่างได้ตลอดเวลา บางเทื่อก็ อั่น เอาง่ายางออกให้เพิ่น บางเทื่อคันบ่อยากเฮ็ดก็บ่เฮ็ด ย่างเหยียบผ่านไปเลย ย่างเพื่อให้เจ้าของได้ออกกำลังกายซื่อซื่อ ป่ายางมีฮอดต้นกล้วย <laughs> มีประมาณห้าต้น เพิ่นปลูกไว้ท่ากิน ต้นกล้วยบ่แม่นต้นกล้วยธรรมชาติดอก ต้นกล้วยปลูกเอา แม่นยามมาไร่เพื่อสิได้กินนะ แต่กี้บักหุ่งก็มี เดี๋ยวนี้ มัน อั่น ตายแล้วบ่จักหรือจั่งใดบุ บักหุ่งก็ดาย มาแถวนี้บ่ค่อยรกปานใดดอกจ้ะ แปลนแหน่อยู่ แต่พอหม้องคลองมันก็มีเครือแหน่อยู่ รกรกอยู่หม้องคลอง แปลนแต่หม้องทางย่าง ว่าสิสั้นก็คือสิบ่สั้นแล้วล่ะคลิป <laughs> เพราะว่าย่างไปเรื่อยเรื่อยเนาะ มาไร่แต่ละเทื่อต้องได้ถ่ายคลิป คันบ่ได้ถ่ายนี่อยู่บ่ได้ หาแต่แนวเฮ็ดแต่ละมื้อ คันบ่ได้นั่งอยู่เรือนก็มาแบบนี้ล่ะ ย่างเลาะเล่นไปเรื่อยเรื่อย ย้านเจ้าของเหงาเนาะ <laughs> แบบนี้ล่ะแนวเฮ็ดที่ดีที่สุด คันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็จักสิไปเฮ็ดแบบใด งานอยู่ไสก็เฮ็ดบ่ได้คือเขา เฮ็ด <laughs> ก็มีแต่แบบนี้ล่ะ ย่างชมธรรมชาตินำ ไปเรื่อยเรื่อย อยู่เรือนก็งัว อยู่นี่ก็ไร่ ย่างนำก้นแม่ เก็บน้ำยาง ไร่นั้นสงสัยมื้อคืนบ่กรีด หรือจั่งใด บ่ เก็บไปแล้วบ่ ว่าแต่บ่ได้กรีดแหมมื้อคืน <laughs> เบิ่งบ่ค่อยออกดอก ว่าไร่ใดบ่กรีด ไร่ใดกรีด ถามแต่กับแม่ก็พอ <laughs> น่ะ ได้เอาไปเทแล้ว รอบที่สอง รอบที่สองก็คือสิเป็นคู่แรกนี่ล่ะ เพราะว่า มันมีถังหลายถังเนาะ คู่หนึ่งก็คือสิประมาณเกือบครึ่งถัง ถือว่างหั้นก็สิเซิวๆแหน่เด้อจ้า เพราะว่า <laughs> มันเป็นจั่งใดดอก แขนบ่ค่อยอันนี้ปานใด เซิวแหน่นิดหนึ่งก็คือสิบ่ว่ากันดอกเนาะ นั่นเห็นแต่ตัวน้อยน้อยนิดหนึ่ง <laughs> ส่วนทิพย์ก็ย่างดู๋บ่ค่อยได้คือกัน ขาอ่อนเร็ว อีกบ่โดนก็สิได้ไปพักขาแล้วล่ะ มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ คิดว่า อั่น มาฮอดนี่สิบ่ได้ถ่ายเลย สิบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย น่าสิได้ คิดว่าสิได้ย่างนำแต่แม่ซื่อซื่อ แท้แท้บ่แม่น พอ อั่น ย่างลงไปอีหลี มันบ่เป็นคือที่ อั่น เว้ากันไว้ตอน อั่น ยังบ่ทันได้มาฮอดไร่ พอลงจากรถแล้วมันรู้สึกว่าฟ้าแปนไปเบิดเลย ฝนก็ อั่น แทบสิบ่มีแววว่าสิตก แต่ตอนนี้รู้สึกว่า คือสิตกอยู่บ่จักคือ เพราะว่าตอนย่างมาว่างหั้นนั้นมันค่อนข้างสิมีเม็ดฝนลงมาอยู่นะ หรือเป็น อั่น น้ำฝนที่ตกแล้วมันหยดลงจากใบยางบ่เบิดบ่ <laughs> คิดไปทั่วเนาะ <laughs> คิดว่าสิ อื้อ รู้สึกว่ามันลงมาอีกแล้วเม็ดหนึ่ง บ่รู้ว่าพ่อกับแม่สิทันหรือบ่ทัน คันบ่ทันก็คือสิได้หลายเติบอยู่ดอก เพราะว่าคนหลายคนเก็บอยู่ อั่น มีแต่คนเร็วเร็วเนาะ คันทิพย์ อั่น เฮ็ดได้ก็อาจสิได้ไปเก็บช่วยเพิ่นอยู่ เว้าแรงไปอีกหนึ่ง <laughs> มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าย่างมา อั่น ถึงครึ่งไร่แล้ว พอแล้วล่ะคิดว่า พ้อกันหน้าคลิป โอ้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอโทษเด้อจ้ะ เว้าผิด มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ๊ายบาย